สวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในช่อง Level ไฟว์ Channel กับเกม Anime Defender กันอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่มีคลิปที่พี่เนี่ยได้สอนลงในการฟาร์มนะครับผมไม่ว่าจะฟาร์มเป็น story เนื้อเรื่องวันละ เจ็ดพัน นะครับวันละแสนเพชรหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาแนะนำนะครับผมหนึ่งโปรแกรมที่ช่วยให้น้องๆนั้นสามารถฟาร์มได้อย่างง่ายๆสบายๆโดยที่เรานั้นไม่ต้องเปิดโทรศัพท์ทิ้งไว้หรือเปิดคอมทิ้งไว้ให้เปลืองไฟเลยนะครับผมซึ่งตัวโปรแกรมนั้นจะมีชื่อว่าตัว UGPhone นั่นเองนะครับผมตัว UGPhone นั้นจะเป็นแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้เรานั้นสามารถเล่นเกมหรือบอร์ดเกมได้โดยที่ไม่ต้องเปิดคอมหรือมือถือทิ้งไว้นั่นเองนะครับส่วนโปรแกรมจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยละกันนะครับผม อันดับแรกนะครับที่น้องๆจะต้องทำเลยนะครับผมนั่นก็คือกดลิงก์ในการเชิญในการสมัครนะครับซึ่งลิงก์ในการเชิญใช้งานตัวของแอปพลิเคชัน UGPhone เนี่ยจะอยู่ตรงใต้ description นะครับหรือว่าอยู่ใต้คอมเมนต์นั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะแปะเอาไว้ให้เนาะสำหรับตรงนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการลงทะเบียนนะครับผมโดยที่เราจะใช้ตัวของ Google Play ในการลงทะเบียนหรือจะเป็น Facebook ก็ได้เช่นกันนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะก็กดเลือกลงทะเบียนเลือกอีเมลนะครับเลือก Facebook ให้เสร็จเรียบร้อยทางโปรแกรมเนี่ยเขาก็จะพาเราไปอีกหน้าหนึ่งนะครับผม หลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ว่าเราจะใช้เป็นเมลหรือว่า Facebook นะครับผมเขาก็จะพาเราเนี่ยมาอย่างหน้าดาวน์โหลดนะครับซึ่งวิธีการใช้งานตัวของ UGPhone นั้นสามารถใช้งานสองรูปแบบได้ด้วยกันนะครับอันดับแรกเลยนะครับจะเป็นดาวน์โหลดบนเวอร์ชัน พี ซี ก็ได้นะครับส่วนถ้าหากว่าใครไม่สะดวกดาวน์โหลดในเวอร์ชัน พี ซี และใช้งานเป็นเว็บเบราว์เซอร์ก็ได้เช่นกันนะครับส่วนใครที่ใช้งานผ่านมือถือนะครับผมก็จะมีให้โหลดไม่ว่าจะเป็นดาวน์โหลดในเวอร์ชันของ iOS หรือว่าดาวน์โหลดในเวอร์ชันของ Android ก็ได้เช่นกันนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราเปิดในคอมเนี่ยตัวของปุ่มกดเนี่ยมันอาจจะบั๊กอยู่นะครับผมอันนี้เนี่ยแนะนำว่าถ้าเข้ามือถือนั้นก็จะมีปุ่มให้เลือกตามปกตินะครับให้เราทำการดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ติดตั้งโปรแกรมให้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือในคอมก็แล้วแต่นะครับหลังจากที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูในขั้นตอนถัดไปกันเลยละกัน เมื่อเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เนี่ยพี่ก็เข้ามาล็อกอินภายในโปรแกรมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เรานั้นทำการเลื่อนมาที่ตัวของหน้าปุ่มซื้อนะครับผมตอนแรกเนี่ยสำหรับคนที่เพิ่งลงทะเบียนครั้งแรกเนี่ยในหน้าอุปกรณ์นั้นอาจจะยังไม่เห็นนะครับผมหน้าตาของโปรแกรมนะครับหรือว่าหน้าจอของโปรแกรมเนาะเราจำเป็นที่จะต้องสั่งซื้อหน้าจอของเขาก่อนนะครับผมโดยสามารถกดมาที่ปุ่มซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับผมอ่ะในมือถือก็จะมีปุ่มซื้อให้ขึ้นอยู่นะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็เลือกเข้ามาได้เลยนะครับและหลังจากนั้นนะครับผมตัวของโปรแกรมเนี่ยมันก็จะมีตัวหน้าจอเนี่ยที่แนะนำให้เราซื้ออยู่ทั้งหมดสี่ประเภทด้วยกันไม่ว่าจะเป็น ยู วี ไอ พี จี วี ไอ พี จี วี ไอ พี สิบสอง หรือ เอส วี ไอ พี Superior Version ซึ่งอันนี้จอหมดนะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้นะครับ โดยสิ่งที่เราจะต้องเลือกซื้อเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ตัวเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะซื้อนะครับ ตรงนี้เนี่ยแนะนำเป็นเซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์นะครับ เนื่องจากว่าอยู่ใกล้ประเทศเรามากที่สุด แล้วก็ ping น้อยที่สุดแล้ว และต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของจำนวนวันในการซื้อนะครับ ซึ่งจำนวนวันในการซื้อเนี่ยก็จะอ้างอิงจากเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า บาทนะครับต่อหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์นะครับ โดยตรงนี้เนี่ยก็คือ เจ็ด วันเนี่ยใช้เงินจำนวน หนึ่งร้อย บาทแค่นั้นเองนะครับผมเฉลี่ยตกในแต่ละวันเนี่ยก็คือไม่กี่บาทเองนะครับ ถ้าหากว่าใครจะเช่าตัวของเจ้าหน้าจอนี้แหละนะครับผมในการฟาร์มก็คือตกวันหนึ่งก็สิบ สิบ บาท สิบ บาทกว่าๆเองนะครับอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะแต่ถ้าหากว่าใครจะเหมานะครับผมในราคาอยู่ที่ เจ็ด ดอลลาร์นะครับหรือว่า หกจุดเก้าเก้า ดอลลาร์เนี่ยก็จะตกอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อันนี้เนี่ยไม่ถึง สิบ บาทเนาะเช่าต่อเดือนนะครับ จะราคากันค่อนข้างถูกกว่า ส่วนถ้าหากว่าใครเนี่ยกดลิงก์นะครับผมแล้วก็สมัครผ่านลิงก์ที่พี่แปะไว้ให้นะครับ เราก็จะได้ในส่วนของ point นะครับหรือว่าเพชรมาจำนวนหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะทำการทดสอบเช่าฟรีก่อน สี่ ชั่วโมงนะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะสามารถทดลองเช่าฟรีได้ก่อน สี่ ชั่วโมงได้เลยนะครับผมเพื่อที่จะให้น้องๆทดสอบเจ้าตัวโปรแกรมนี้ก่อน ว่ามันดีหรือไม่ดีมากน้อยแค่ไหน เพื่อเป็นการตัดสินใจในการเช่าต่อไปจากนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมอันนี้เนี่ยพี่ก็จะกดเช่าฟรีมาให้ดูก่อนสักจอหนึ่งละกันนะครับผมอ่ะแล้วก็ทำการกดซื้อเลย แต่ถ้าหากว่าใครตัดสินใจที่จะซื้อเป็นรายวันแล้วนะครับไม่อยากจะทดลองเช่าฟรีเนี่ยก็สามารถซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับผมอ่ะสมมุติว่า สามสิบ วันนะครับกดซื้อมาปุ๊บเขาก็จะมีช่องทางในการชำระเงินนะครับผมไม่ว่าจะผ่าน PayPal นะครับบัญชีธนาคารหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของประเทศเรานะครับ True Money Wallet สำหรับน้องๆบางคนที่ไม่มีบัญชีธนาคารก็สามารถชำระได้เช่นกันนะครับก็เลือกชำระในช่องทางที่ตัวเองสะดวกเลยนะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะก็สั่งซื้อได้กันเลยนะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะย้อนกลับไปละกันนะครับผมแล้วก็จะซื้อแบบทดลองใช้งาน สี่ ชั่วโมงมาให้กันดูก่อนละกันนะครับอ่ะกดซื้อไปนะครับผมจ่ายด้วยเพชรสองร้อยห้าสิบนะครับกดยืนยันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ อ่ะหลังจากสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะทำการยืนยันเสร็จสิ้นตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดกลับไปในหน้าแรกนะครับผมกลับมาที่หน้าอุปกรณ์ด้านซ้ายบนนะครับตัวของโปรแกรมเนี่ยก็จะกำลังเปิดโปรแกรมให้เราแล้วนะครับซึ่งเขาจะมีระยะเวลาในการเปิดให้เรานะครับผมอ่ะอย่างเช่นเราเช่าไปทั้งหมดสี่ชั่วโมงใช่ไหมโดยใช้ตัวทดลองฟรีนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเป็นตัวของ Cloud Phone ที่หนึ่งนะครับผมสามารถกดเข้าไปที่ในหน้าจอเลยนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเหมือนว่าตัวโปรแกรมเนี่ยกำลัง restart โปรแกรมอยู่นะครับก็ให้รอสักครู่หนึ่งละกันนะครับผมจนกว่าโปรแกรมเนี่ยมันจะเปิดจนเสร็จนะฮะ อ่ะหลังจากที่ตัวโปรแกรมเนี่ยมันรันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเนี่ยกดทำการเข้าไปเลยนะครับผมอ่ะกดแตะเข้าไปหนึ่งทีนะครับ ตัวของหน้าจอเนี่ยก็จะสลับเข้ามาในหน้า Android ของตัวแอปพลิเคชันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำนะครับผมนั่นก็คือเข้าไปที่ Game Center นะครับผมอ่ะเข้ามาใน Game Center นะครับแล้วก็หาดูเจ้าตัวของ Roblox นะครับ ถ้าหากว่าหาตัวของ Roblox ไม่เจอนะครับผมก็ให้เข้ามาที่ Google Play ละกันนะครับทำการล็อกอิน ไอ ดี Google Play ให้เสร็จอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็โหลดตัว Roblox มาติดตั้งให้เสร็จตามปกตินะครับ ตรงนี้พี่ขออนุญาตล็อกอินแป๊บหนึ่งละกันนะครับผม อ่ะล็อกอินเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็โหลดมาเลยนะครับผม Roblox นะฮะ หลังจากนั้นก็กดติดตั้งนะครับผมรอตัวโปรแกรมเนี่ยติดตั้งให้เสร็จนะครับ อะไรที่หาใน UGPhone Store ไม่เจอนะครับ ก็มาโหลดได้ใน Google Play ตามปกติได้เลยนะครับผมอ่ะสลับอันนี้เนาะเพราะว่าบางตัวเนี่ยมันอาจจะหาไม่เจอจริงๆนะครับผมรอให้มันโหลดเสร็จสักครู่หนึ่งละกันนะครับ หลังจากที่โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังเหลืออีกขั้นตอนหนึ่งนะครับผมตรงนี้เนี่ยให้เรามาที่ตัวของ Tool Center นะครับผมแล้วก็เลื่อนหาเจ้าตัวแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Auto Clicker นะครับ แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับผมนี่เป็นรูปมือสีเหลืองๆนะฮะกดเข้าไปนะครับทำการกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะทำการดาวน์โหลดให้เสร็จนะครับผมกด install ไปด้วยนะครับผม พอ install เสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ให้ทำการเปิดเจ้าตัว Auto Clicker ตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับเป็นจำนวนหนึ่งครั้งนะครับ กดตกลงนะครับผมเพื่อให้ตัวโปรแกรมเนี่ยเข้าถึงการแตะหน้าจอนะครับ เลือกตัว Auto Clicker แล้วก็กดใช้บริการตรงนี้กดอนุญาตนะครับผมอ่ะหลังจากนั้นก็กด back กลับไปนะครับ เพื่อให้กลับไปที่หน้าตัวของโปรแกรม Auto Clicker อีกครั้งหนึ่งนะครับ พอเข้ามาที่ตัวโปรแกรมแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยเผื่อว่าบางคนอาจจะยังไม่ได้ดูในคลิปในการสอนลง story หรืออะไรนะครับ ให้เข้ามาตรงที่โหมดเลือกหลายเป้าหมายนะครับ ตรงนี้เนี่ยกดทำให้สามารถนะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอในการ macro ให้กับเรานะครับ หลังจากนั้นกดกลับไปที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็เข้าสู่เกม Roblox ได้ตามปกติเลยนะครับผมอ่ะเพื่อที่เรานั้นจะเข้าไปทำการ เอ เอฟ เค Farm หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อ่ะเข้ามาที่หน้าเกมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็แล้วแต่วิธีการฟาร์มของน้องๆนะครับ ว่าจะฟาร์มแบบไหนนะครับ จะฟาร์มแบบ เอ เอฟ เค นะครับผม เอ เอฟ เค Zone ตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ เพียงแค่เข้ามาใน เอ เอฟ เค Zone นะครับ กด Teleport ไปนะครับ ตามปกติเลยนะครับผมนั่นก็คือเป็นการฟาร์มแบบยืนเฉยๆ รอรับเพชรไปเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่เติมพรีเมียมนะครับผมจะค่อนข้างคุ้มค่าอยู่พอสมควร เพราะว่ามันจะได้เพชรมากกว่าการลง story นะครับผมสำหรับโหมดนี้เนาะก็อย่าลืมตั้งค่าตัวของ macro นะครับกดเครื่องหมายบวกนะครับผมแล้วก็มาแตะแตะแตะเอาไว้ตรงบริเวณตรงนี้ด้วยละกันนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้โปรแกรมหลุดนะครับ หลังจากนั้นก็กดเล่นเลยนะครับ มันก็จะแตะซ้ำวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเนี้ยหน้าจอเนี้ยมันหลุดนะครับสำหรับใครที่จะมา เอ เอฟ เค ใน เอ เอฟ เค Lobby นะครับ ส่วนถ้าหากว่า ใครเนี่ยอยากจะไป เอ เอฟ เค Story นะครับ อันนี้ก็สอนเผื่อไว้หน่อยละกันนะครับ เผื่อบางคนอยากจะได้เพชรเยอะกว่าสำหรับกรณีที่เราไม่ได้เติม วี ไอ พี จริงๆนะครับผมอ่ะตรงนี้เดี๋ยวก็กลับไปที่ล็อบบี้กันก่อนละกันนะครับผม การฟาร์ม เอ เอฟ เค Story นะครับ สิ่งที่พี่แนะนำเนี่ยจะมีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ ตัวละครที่ควรจะมีในการฟาร์มเนี่ยก็ขอเป็นตัวละครระดับอ่า epic ขึ้นไปละกันนะครับ หรือว่ากรอบม่วงขึ้นไปเนาะมันจะได้ผ่านได้ง่ายๆหน่อยจะได้ไม่มีการวืดนะครับ ส่วนถ้าใครมีตัวของ Mythic เนี่ยจะค่อนข้างดีนะครับผมเพราะว่าใช้งานได้ดีกว่าเคลียร์มอนได้ดีกว่านั่นเองนะครับผมอ่าสมมุติว่าผมจะใช้ตัวนี้นะฮะ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะฮะ เดินเข้าไปใน story นะครับผมแล้วก็เลือกด่านแรก chapter ที่หนึ่งนะครับกด confirm อะไรให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เริ่มสตาร์ทลุยด่านกันเลยนะครับพอเข้ามาในด่านแล้วนะครับ เราเนี่ยก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนที่ขี้เคยสอนไว้นะครับ ก็เลื่อนมาในจุดที่เราต้องการจะวางตัวละครนะครับ ผมซึ่งก็จะอยู่บริเวณตรงนี้แหละนะฮะตรงบริเวณตรงนี้นะฮะหันจอขึ้นไปให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยก็กดทำการวางตัวเลยนะครับ โดยวิธีการใช้งาน macro ตัวนี้เนี่ยก็ให้กดเครื่องหมายบวกนะครับผม อันดับแรกเลื่อนมาที่ตัวละครนะครับ ผมที่เราจะวางนะครับ หลังจากนั้นนะครับเลือกพื้นที่ที่เราจะวางนะครับ ผมว่าจะวางบริเวณไหนเนาะ หลังจากนั้นนะครับผมก็ให้กดที่ตัวละครใดตัวละครหนึ่งให้ขึ้นตัวอ่าตัวกดวางนะครับ ผมให้เรากดบวกชิ้นที่สามนะครับ มาที่ตัวกดวางนะครับ ผมอ่ะแล้วก็ลอง run ดูก่อนนะครับ ว่าตัวละครมันวางไหมอ่ะเห็นไหมตัวละครมันวางแล้วนะครับ พอมันวางแล้วเนี่ยเราก็ไปสู่ step ถัดไปนะครับ หลังจากนั้นนะฮะกดที่เลขสี่นะครับผมบวกขึ้นมาให้เป็นเลขสี่ วางไว้ที่ cancel สักปุ่มหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้มันเนี่ยถ้าหากวางไม่ได้ มันจะได้ทำการยกเลิกได้นะครับ เพื่อที่จะให้วางตัวต่อไปได้ง่ายนะครับอ่ะกดที่ปุ่มที่ห้านะครับ ปุ่มที่ห้านะครับก็ให้เราเลือกตัวละครนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดที่ตัวละครขึ้นมาก่อน เพื่อจะให้เราได้รู้ว่าไอ้ปุ่มอัปเกรดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าหากว่าใครกดไม่ได้นะฮะปุ่มตัวนี้บังนะครับ ให้กดเครื่องหมายตรงนี้นะครับ ผมที่เป็นลูกศรชี้ซ้ายบนนะครับ เพื่อทำการอ่าปิดนะฮะปิดไม่ให้มองเห็นตัวของปุ่มต่างๆนะครับ ก่อนแล้วก็กดที่หน้าจอได้นะครับผมและหลังจากนั้น add ปุ่มที่หกนะครับผมเพื่อที่จะทำการอัปเกรดตัวละครเข้าไปนะครับ แนะนำว่าให้ทำอย่างนี้เนี่ยวางไว้สักสองตัวละครด้วยกันในตำแหน่งที่แตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นตัวแรกเนี่ยพี่วางไว้ตรงนี้ใช่ไหมแล้วตัวที่สองเนี่ยก็เริ่มดูใหม่เลยนะครับ ก็คือการเลือกที่ตัวละครที่เราจะวางนะครับผมอ่ะเลือกมาที่ตำแหน่งที่เราจะทำการวางนะครับ สมมุติว่าจะวางไว้บริเวณตรงนี้นะครับผม เลือกที่ปุ่มที่เราทำการกดวางตัวละครนะครับ เลือกที่ปุ่มที่เราต้องการยกเลิกวางตัวละครนะครับอ่ะมาที่ปุ่มที่เดิมนะครับ ผมก็คือกดที่ตัวละครหนึ่งครั้ง เพื่อที่จะทำการเลือกตัวละคร แล้วก็ทำการกดอัพตัวละครนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาลองเล่นสคริปต์แบบเต็มๆกันเลยละกันนะครับผมฮะให้มัน run ไปนะฮะ วางตัวที่หนึ่งนะฮะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวละครเนี่ยก็จะถูกอัปเกรดด้วยเช่นกันนะครับ อาจจะกด run ไว้หน่อยนะครับ เพราะว่าพี่ไม่ได้ทำการตั้งหน่วง delay อะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าตัวของโปรแกรมเขาเนี่ยค่อนข้างลื่นมากอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะมี lag มีกระตุกนะครับ ผมเช่ามาเนี่ยค่อนข้างคุ้มค่าในการ broadcast ฟาร์มแน่นอนนะครับผมก็จะปล่อยให้มันเล่นอย่างนี้แหละไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะจบ wave ที่ สิบห้า นะครับ เดี๋ยวพอถึง wave ที่ สิบห้า จบแล้วนะครับผมพี่ก็จะมา skip สอนตั้งค่าปุ่มสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือปุ่มการเริ่มใหม่นะครับผมก็ตัดภาพไปที่ตรงนั้นกันเลยละกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมตอนนี้เนี่ยก็จบ wave ที่ สิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าเรายังไม่มีปุ่มในการเล่นซ้ำเลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็ให้ทำการหยุดตัว skip หรือว่า macro ไปก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับกดบวกปุ่มสุดท้ายขึ้นมานะครับและเลือกมาที่ตัวของ Play Again นะครับผมแล้วเรามาดูกันนะครับว่าตัวของโปรแกรมเนี่ยจะทำการเล่น story ต่อให้เราหรือเปล่านะครับอ่ะเห็นไหมตัวโปรแกรมก็จะทำการ reset ในการเล่นต่อให้กับเราแล้วนะครับผมต่อมานะครับพี่จะสอนขั้นตอนสุดท้ายด้วยนะครับนั่นก็คือการบันทึก macro ไว้เผื่อว่าเราจะมาเปิดในการ macro รอบหน้าเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องตั้งค่าใหม่นะครับโดยการกดมาที่ตัวเฟืองตรงนี้นะครับผมกดที่อ่ะตั้งค่าจะตั้งค่าชื่อหรือไม่ตั้งค่าก็แล้วแต่นะครับก็ตั้งค่าตามความสะดวกของน้องๆเลยนะครับอย่างเช่นพี่จะตั้งค่าเป็น เอ เอฟ เค นะครับผมก็ได้นะครับผมหลังจากนั้นกดตกลงนะครับหลังจากนั้นก็เลื่อนลงมาข้างล่างอีกหน่อยนะครับกดที่ป้องกันการตรวจสอบนะครับแล้วก็กดบันทึกไปเวลาเราเปิดตัวของโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับและจะโหลดตัวของ macro เนี่ยเขาจะมีให้เลือกอยู่นะครับว่าเราจะเลือกตัว macro ตัวไหนที่เราบันทึกไว้บ้างหรือยังหรือระหว่างที่เราเล่น macro อยู่เราอยากจะเปลี่ยนนะครับก็กดที่โหลดการกำหนดค่าได้นะครับแล้วก็เลือกตัวของ macro ที่เราใช้งานอยู่นะครับผมแล้วก็กดเล่นซ้ำแล้วก็ปล่อยอย่างนี้ไปเลยนะครับผมอ่ะปล่อยไปเลยนะครับตามสบายๆก็คือปิดจอเกมปิดอะไรทิ้งไปได้เลยนะครับเราไม่จำเป็นต้องเปิดเกมทิ้งไว้นะครับผมเราไม่จำเป็นต้องเปิดโทรศัพท์ไม่จำเป็นต้องเปิดคอมทิ้งไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่า ตัวของ Cloud Phone หรือว่า UGPhone ตัวนี้เนี่ยเขาจะทำการปล่อยบอทให้เราแบบอัตโนมัติเลยนะครับไม่เปลืองค่าไฟด้วยไม่เปลืองแบตโทรศัพท์ด้วยนะครับสบายๆชิวๆนะครับสมมุติว่าพี่ปิดไปเลยนะครับผมสัตว์ตรงนี้เราก็ปล่อยให้มันเล่นไปปุ๊บกากบาทไป ตัวของโปรแกรมเนี่ยก็ยังคงรันอยู่นะครับกดหน้าจอ refresh หน้าจอทีหนึ่งนะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะแล้วถ้าอยากจะกลับเข้าไปดูนะครับก็แค่จิ้มไปที่หน้าจอเก่าเหมือนเดิมนะครับผมตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะทำการเปิดหน้าจอให้เราดูนะครับว่าอ่ากำลังเล่นอยู่นะฮะยังไม่ได้หลุดนะครับผมก็คือยังทำงานอยู่ตามปกตินั่นเองก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับตัวของโปรแกรม UGPhone นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายในการใช้งานมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่มีคอมพิวเตอร์ในการเปิดบอร์ดหลายหน้าจอนะครับก็สามารถมาเช่ากันได้ในราคาสบายๆกระเป๋านะครับผมหรือใครที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับก็สามารถ เอ เอฟ เค ในการฟาร์มเพชรฟาร์มอะไรกันไปได้ยาวๆเลยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยก็จะทำให้น้องๆเนี่ยทุกคนเล่นเกมนี้ได้สนุกมากยิ่งขึ้นหากใครมีคำถามเกี่ยวกับตัวของโปรแกรม UGPhone ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับน้องๆทุกคน